ถ้าจะเปรียบความต่างระหว่างเลี้ยงหมากับเลี้ยงแมว มันก็เหมือนเราได้เรียนรู้ภาษาของหัวใจที่ไม่เหมือนกัน หมาคือเพื่อนแท้ที่รักเราด้วยความซื่อสัตย์หมดหัวใจ เขาจะรอเราอยู่หน้าประตูไม่ว่ากลับดึกแค่ไหน เขายอมเดินไปทุกทาง แม้ทางนั้นจะลำบาก แค่เราอยู่ใกล้ เขาก็สุขที่สุดในโลกแล้ว เลี้ยงหมา เราจะได้เรียนรู้ว่าความรัก คือการยกทั้งหัวใจให้ใครสักคน โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เลี้ยงแมว แมวคือเพื่อนแท้ที่รักเราในแบบที่มีเสรีภาพ เขาจะมาหาเราในวันที่อยากอ้อน และเดินห่างในวันที่อยากพักใจ เขาสอนให้เราเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเคารพพื้นที่ของกันและกัน แต่สุดท้าย ต่างกันเพียงภาษา แต่มีความหมายเดียวกันคือ พวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนแท้ที่จะอยู่กับเราจนวันสุดท้ายของลมหายใจ ดูแลเขาให้ดี ตราบที่แววตาสะท้อนเงาของเรา เขาจะรักเราจนหมดใจ